โอ้แล้วครับ
เห็นเขาเฮ็ดจังซี่หรอก็เฮ็ดบ่อยๆมันแซ่บอยู่เด้
นั่งลงลูก
บ่
เนี่ยห่อตับก็ว่าห่อตับ สีห่อสีห่มหยังก็สร้างตามเฮามักนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันหวานบ่ซิมก่อน
อืม
เอา
เนื้อร้านนี้หวานบ่ มึงมึงลูกมันสิเฮียใส่หัว
ขออนุญาตวางคำเขาที่ห่อตับคือเพิ่นก่อน
อืม หวานว่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอีแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าแต่ว่าพิเศษมื้อนี้ครับ ผมมาเยี่ยมเพื่อนนะครับหมู่เสี่ยวนี่ละ สมัยเรียนตั้งแต่เด็กหน่อยนี่เนาะนี่ครับเสี่ยวผมเอง แล้วก็ อันนี้เป็นน้องเขยครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮักแบบน้องชายละคุกคีกันมาดนละ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ
เอาจุมาฝากเพื่อนกับฝากน้องนะครับเป็นจุเนื้อเป็นซอยจุเนื้อบ้านเฮา
ก็เป็นเนื้อบ้านเฮา
ครับผม
คือเอ็งซี่ ผมเนี่ยสิได้มาอยู่บ้านจริงๆเราต้องมามาอยู่บ้านแล้ว
ครับ
แล้วผมว่าผมสิมาอยู่บ้านก็อยาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักสวนครัวจังซี่เฮ็ด
อืม อ่าอ่าอ่าครับ
พอดีหมู่ผมนะครับเขาเฮ็ดเป็นแบบเขาเอิ้นหยังนะทุ่งนา
ครบวง
อีสานเขียวครับ
สันเขียวบ่
ครบวงจร
มัน
อ๋อ
ครับครบวงจร
เป็นอีสานเขียว
เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานี่
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา
ข้างหลังนี่เป็นบ่อปลาเนาะ
เป็นบ่อปลา
ครับผม
ด้านข้างนี่เป็นทุ่งนาพี่น้อง
ครับ
ทุ่งนา
ปลูกข้าวนำ
ปลูกเขานำ
นี่ครับเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยงปลา เลี้ยงงัวเดี๋ยวถ่ายคลิปผมผมถ่ายคลิปผมสิลงลงเลี้ยงงัวกับเป็ดกับไก่ให้พี่น้องเมืองนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมจะมาอยู่แล้วผมสิเฮ็ดแบบเพิ่นนะก็เลยต้อง
อืมอืม
มามาเยี่ยมเพิ่นนำแล้วก็สิมามาปรึกษาเพิ่นนำ มีต้นบักม่วงนะพี่น้อง
มะม่วงประมาณห้าสิบต้นครับ
ต้นต้นบักม่วงเพิ่นอุ้ยหลายต้น เป็นลูกเทื่อนึงเก็บขายได้เลยครับ
โอ้ลอยมาเลยเนาะลอยครับ
นี่ต้นบักม่วง <laughs> ใบมันหล่นนะพี่น้อง <laughs> นางต้นแรกนางนางในโฮมอยู่มันแดด เอาเบาหลายล่ะ
อ่ะ
จัดเลยเนาะ
จัดเลยครับจัดเลยครับนี่ครับ
เอาเอาเอาแล้ว
เอาแต่ก่อนที่จัดนี่มันต้องมีมันข้าวเด้ข้าวบ่
อืมบ่ได้กับเครื่องก็ใต้หา
เนาะ
ห่วย
เลยครับโอ้ย
<laughs> ขออนุญาตด้วยพี่น้องนะ มาเยี่ยมเพื่อน เขาว่ากันคันบ่ฮักกันจริงบ่ได้กินจุน้ำกันเด้
บ่ได้แจก แม่นครับ
มันเป็นจังซี่ตัวเวลาเฮาสิได้กินจุกินหยังนี่คือว่ามันต้องเป็นการเป็นงาน
เป็นงานพิเศษเนาะ
งานพิเศษจังสิได้กินแต่นี่อ้ายชายขออนุญาตว่าอ้ายชายเด้อครับเด้อเพราะว่า
เอาให้เพื่อนก่อน
ซักเพิ่นน่ะเป็นลุงเด้
อ่า
ซักของเพิ่นนี่ซักของ
นี่เป็นน้องเขย
อีแอบแซบนี่คือว่าได้มาพ้อตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ไอ้อี เพิ่นนี่เป็นลุงแต่ว่าฮักกันก็เลยเอิ้นเอิ้นอ้ายเอิ้นพี่
เอิ้นอ้ายเอิ้นพี่
ครับผม
เอา น้องละ
เวลานี่
ครับ
ฮักเพิ่นเป็นน้องไว้ล่ะบ่แม่นน้องบ่แม่นน้องน้องน้องเขยดอกเป็นน้องไปแล้ว <laughs> อีกผู้หนึงที่ย่างขวางหน้าขวางหลังเนี่ย
อบตอบตอบต
เพิ่นว่ามันแคบ ครับอบตเพิ่นว่ามันแคบเพิ่นเลยให้กินกันสามคนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลังกล่องเพิ่นสิจัดนำเพิ่นว่านะ
อบต
คือว่าเวลาเฮาสิได้กินจุนี่คือว่าต้องเป็นการเป็นงานสิได้กินครับผมงานพิเศษอาจจะเป็นงานแต่งหรือขึ้นบ้านอีหยังสักอย่างครับผมจังสิได้กินแต่นี่คือว่า
เดี๋ยวจักหน่อย แม่นครับงานพิเศษดีเด้ แม่นแม่นแม่น มามาร่วมกินยังไงบ่ได้เด้เนาะ
บ่
มาปรึกษาเพิ่นพี่น้องขออนุญาตนะครับ
ไปเมืองเขา ครับผม
ขออนุญาตนะครับเด้อ
เอาเอาจัดเลยดีกว่า
เป็นหมู่เสี่ยวกันแต่อยู่ปเด็กๆหมดแล้วครับ กันที่นี่อนุบาล
ได้เห็นตัวจริงเนี่ยได้เห็นตัวจริงนี่
คือ คือคือกับหมู่ผู้นี้เนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กเล็กแต่กี้บ่มีอนุบาลเนาะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวหันไปนำบอกพี่น้องไปนำเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เอาเอาเอา
ก็เรียนจนฮอดมหาลัยนะครับ
ไปเรียนมหาลัยนำกันอยู่ เรียนเด็กเล็กจนฮอดมหาลัยแต่วิถีชีวิตเพิ่นก็อยู่กรุงเทพตอนนั้นเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านเพิ่นมามาเฮ็ดก่อนนะครับผมก็เลยอยากสิเฮ็ดแบบเพิ่น
ครับ ครับ อ่า ตามเลยตามเลยพ่อก็พอมีกิน
นั่นแหละแบบเพิ่นนั่นแหละ
อ่า
เพิ่นก็ตามรอยพ่อผมก็อยากตามรอยพ่อแต่เพิ่นตามก่อนก็เลยสิมามามา
ครับครับ
ขอคำแนะนำเพิ่นน่ะนะ
ครับครับครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วถ่ายมึงว่านี่น่าจังไรอยู่แถวนี้เดี๋ยวถ่ายมึงมีขาจังหน่วย บัดบันเฮาเอิ่นหน่วยนะ
แม่นแม่นแม่น
ขาจังหน่วย
สะสะจักหน่วยเนาะเออ
เออมีเป็ดจักโตมีไก่จักโตมีงัวจักโต
โอ้คันแทนาพี่น้อง
โอ้งามครับ
เออ
ยำขาดบ่เนาะ <laughs> บ่คันแทนาคือยำขาดบ่เนาะแต่คือสิแซ่บอยู่แหมเอาเอาคันแทนาหน่อยจักหน่อย
น้ำลายไหลแล้วครับน้ำลายไหลแล้ว มีมีมีแต่ผู้อายุน้อยๆ
กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยขนาดอีบ่มาก็บ่ได้กินได้จูนี่นี่มื้อนี้นี่
เอาซะ เดี๋ยวจะซัดได้กีบฉี่กันเนาะ
ครับผม
เอาเอาลุยกันเลย
เอาเอาเอา
สงสัยสงสัยอนุญาตเตะเขาโกเลยพี่นะเตะเขาโกเลยเลย
เดี๋ยวผมลุยก่อนละเอา
เอาเอาเดี๋ยว
เอาเลยน้องละ
เอาเอา
มา
ขอขอแนวอ่อนๆก่อนแหละครับ
เอาเอา บ่เกรงใจได้ป่ะนี่
ครับเอาเลยเอาเลย
เอาได้เลยนี่
อืม
โดนๆได้พอกันได้เถื่อเนาะ
อุ้ย
เอา
ขมป่ะครับ
อืม ผมเอาลำ
อุ้ย
เดี๋ยวชิมมันก่อนสิหูดอก โอ้ขออนุญาตโอ้ยมันขวงกันแต่เนาะ
เอาเลยเลย นั่งหลายคนกับเครื่องอยู่พี่น้อง
อืม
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 อุ้ย
ผมพอปะ
อุ้ย
ใส่ไปเลยเด้
อีกอีกก็ได้
อืม
เอาอีกเนาะ
อืม
จริงๆใส่มาละพี่น้อง ดูใส่ไปอีกก็ได้
มาพี่น้องมา ด้วย
ลืม
บรรยากาศแม่ตรงไห้ตรงหน้าแม่
ลืมบอกพี่น้อง มีแจ่วกี่เพียมีผักหลายอย่างอยู่เนาะผักมึงเอาด้วยพี่น้องนะ
หอมมานำอยู่หอมมานำอยู่หอมมานำอยู่
อืม
ว่าข้าวเหนียว <laughs> ลืมบอกข้าวเหนียวน้ำ
หอมมานำหอมมานำ
เอาเอาเอาสำนีก่อนเอาใส่มือดีกว่านะเนาะ
เอาเออเดี๋ยวเอา
อืม
อืมผมตายเบาเรื่อง
อืมอืมอืม
เฮ็ดใส่มาแล้วได้พี่น้องใส่ไปอีก
อืม
โอ้
ขอชิมก่อนอืม
ทำนา
ลูกสาวงงเหรอครับว่ากินยังคือแสบแท้ลูกสาว
อืม ทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเออมีลูกสาวนะพี่น้อง <laughs> ลูกสาวหน่อย
ลูกสาวงงแล้วกินยังคือแสบแท้นะ
ลืมแนะนำลูกสาวหน่อย
ตอนนี้ปลาอะไรพี่น้องกำลังเสียบเสียบพี่หลี
อืม น้องแซ่บ
เต็มปากแล้ว
อืม
แต่สารนี่กีบนี่ฉีกเขาสิแล้ว
อืม
สะดวกก่อนเนาะ นี่นะเพราะว่า
อืม
ไอ้อย่าเตะเขาโก้แล้วครับ
เห็นเขาเห็นจังสี่หรอก็เห็นบ่อยๆมันแซ่บอยู่เลย
นั่งลงลูก
บ่
เนี่ยหัวตับก็ว่าหัวตับ สีหัวสีห่มเนี่ยก็สร้างตามเขามักนี่แหละ
เดี๋ยวมันหวานป่ะซิมก่อน
อืม
เอา
เนื้อด้านนี้หวานป่ะ มึงมึงลูกมันสิเฮียใส่หัว
ขออนุญาตว่างข้ามเขาที่ห่อตับคือเพิ่นก่อน
อืม หวานว่ะ หวานตัดขมพอดีเลย
จับไว้เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้ร้านนี้พ่อ
แซ่บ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 
ใช่ใช่
อาจจะมีย่างน้ำหนาน้ำหลังเนี่ยนะครับเด้อผัดไปผัดมาข้างหลังเลยครับเด้อ
รบตอครับ
อืม
เพิ่นว่ารอบหลังเฮากินให้หมดเพิ่นบ่ได้กินดอก
นี่แหละครับพี่น้องไปวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับมาพอกันในมีเสียงหัวเราะแน่
อืม
กินฮอดบ้าน
เห็นสาบ่ล่ะ
อืม หนูว่าข้าวเหนียวลูก
พี่น้องไปเห็นสาบ่
ครับหน่วยสาขาหลังเพิ่นเลี้ยงปลา
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อคำใหญ่ครับคำใหญ่นี่นี่นี่คำใหญ่เด้อครับขออนุญาต
อื้อหือ
อื้อหื
อืม
อ
ยอดเลย
นี่ละแซ่บ
นี่อ่ะลูก
อื้อหือ
ขอขออยากคำสองนะครับตอน หมดแดงกับมากวนเนาะ หมดแดงธรรมชาติครับผมเลี้ยงหมดแดงนำ ขอไข่มัน
พี่น้อง แซ่บแซ่บอีหลี
อืม ยอดเลย คนละพาดีกว่ามั้ง
อืม
เขากันดีครับ
อืม อันนี้เก็บมาจากนี่ครับสวนหน้าบ้านนี่ละ
ปวดบุกบุกครบวงจรครับไม่ต้องซื้อเขา
อืม ของอีสานเขียว
นี่แหละครับที่ผมมามาเยี่ยมคิดฮอดเพิ่นนำครับที่มาขอคำแนะนำเพิ่นนำเพิ่นปลูก พืชผักสวนครัวนี่เต็มสวนเลย
ศูนย์แปดศูนย์แปดหกศูนย์แปดสี่แปดเก้านะครับอยากเดี๋ยวคำแนะนำอย่าง
ครบวงจรพี่น้อง
ครับ
พืชผักสวนครัวหรือว่าสิเป็นไรนาสวนผสมนะครับ เป็นเฮ็ดครบวงจรเลย
จะบอกกันบริเหตุเชิงพาณิชย์นะครับเฮ็ด
เฮ็ดไปกินเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดกินครับผมว่าเอา
เฮ็ดกินในครัวเรือนเนาะ
อย่างไรน้อยๆครับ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 
มันมีทีก็เลยเฮ็ดไว้หลายอย่างเนาะ นี่ขี้เพียตัวนี้ได้พี่น้อง
ยอด
นี่เฮ็ดแจ่วเนี่ย
นี่กี่เพียกี่เพียพี่น้องนี่ของแท้เลยพี่น้อง
แจ่วตัวนี้ล่ะ
อืม
จะจับเนาะเนาะ
แซ่บแซ่บอืม แซ่บ อืม
มะเขือเนี่ยเกิดขึ้นเองเลยครับขึ้นในหัวคือ
อันอันอันนี้อันนี้ก็เก็บในหัวเพิ่น
คือบำรุงเอา
เก็บมาเหมือนกันพี่น้อง
อันนี้ขึ้นเองเลย ก็เลยพอมันขึ้นก็เลยดูแลเอานะครับ
ใส่ขี้งัวป่ะ
ครับใส่ขี้งัวขี้ไก่อย่างเดียวครับ
สูตรเถื่อส่วนใหญ่เขาสิ เป็นเป็นปุ๋ยเลยเนาะ
ครับผมเลี้ยงไก่ก็ต้องใส่ขี้ไก่เลี้ยงงัวก็ต้องมีขี้งัว
แม่นแม่นนี่แหละที่มาที่มาถามเพิ่น
อืม
ก็พอได้หูอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันต้องมาถามคนหูเทื่อนึงแต่สิเฮ็ดอีหลีเนาะเพอผมตั้งใจสิมาอยู่บ้านนะตอนนี้
ครับ ขี้งัวของน้อยๆเพราะว่าเขาขายกันเป็นหมื่นเด้
ป้าแต่ยี่กินคำยังไงใช่ปะ
เนี่ย
เขาขายกันเป็นหมื่น
คำใหญ่ๆแซ่บเลย
โอ้ บอกก่อนได้ดิ
แต่ผมบ่ต้องบ่ต้องซื้อเขาเพราะผมเลี้ยงของผมเอง
พี่น้องผมต้องฝ้าวกินได้บ่ท่านไอ้ได้นี่ ต้องกินได้นี่ต้องฝ้าวกินได้นี่บ่ท่านไอ้ได้นี่
อืม ผมดีครับพอดีเป๊ะเลย จับนะ จังหวะ หวานครับเนี่ยหวานครับ เด็กน้อยมาให้กินนะครับ ให้มานั่งกินปักแตงซื้อ
มีอาหารได้หน่อยอยู่เนาะ
มีครับมีผัดกะเพราไว้ให้แล้วกะเพราบ่ใส่พริก ทอดไข่โจ๊กมีอยู่
อันนี้แนะนำสำหรับผู้ใหญ่เนาะ
ครับ สายโหดนะ ครับผม คือสายโหดนะ หน้าตัวนี้ก็ห่างจาก หมู่บ้านก็ ไกลแน่อยู่ ก็เลยถมทีเข้ามาถมทีแล้วก็เฮ็ดถนนเข้ามาครับ
อืม
พอได้มาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังบ่ต้องไป
อืม
พอเลี้ยงงัวเขา เขาสิสร้างความรำคาญให้เขาเขาต้องมาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านแน่นี่ครับ
อืม มันจะกินมันเนาะ
ครับครับเวลาเขาดังไฟดังหยังไรงัวเนี่ยไรยุงไรหยังก็สิไปรบกวนเขา
อ๋อเพราะว่าต้องกลางคืนยังที่ที่เห็นนะเนาะ
ครับ
เขาก็สิจุดจุดควันจุดจุดให้มันมีควันอะไรยุ่งมันเนาะ
ครับว่า งานนั้นไรยุงอ่ะ
อืม
ก็ต้องมาเฮ็ดใกล้ๆ
เออลายไฟสีส้มนะมันอะไรได้จริงป่ะ
ชุมชน ตัวนี้มันว่าไล่ไล่ไล่แมงอะไรหยังแต่ ผมมึงแล้วมันบ่ค่อยปานใดว่ะ
นั่นป่ะ สุดจุดควันบ่ได้เนาะ จุดไฟเอาควันไหลมันเนาะ
อืมพี่น้องทำอะไรหลายละมั้งเนี่ย
มาครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตกินนะบ่ได้คุยหรอก อืม ลูกโดดพี่น้องลูกโดด
บ่โดดแล้ว
ลูกโดดกระไหล
อืม ลูกโดดพี่น้องลูกโดด
พี่กับปู่ก็อยู่เฮียนนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพาไปเมืองสวน
อันนี้เป็นเนื้อขา
อืม
พริกมะเขือ
ตัวไหนไอ้ ตัวไหน
ขาหลังปะเนื้อ
ตัวไหนข้างหลัง
บอสเนื้อมันครับ
บ่
ปลูกเองเหมือนครับ
เนื้อที่เป็นขาหลัง
ที่ได้ซื้อคือนี่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะอยากได้งัวในหน้า
คนว่าเนื้อขาขาหลังเด้อพี่น้องเด้อเอา มันอาจจะมุ่งมั่นในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันแสบมันแสบมันแสบ
นี่นี่คืออรรถรสของการกินของบ้านเฮาเนาะ
กินข้าวเช้า
อืม
ท่านได้กินข้าวเช้า
การกินบางเทื่ออาจสิมุมมามหรือเลอะเทอะ แต่มันได้รสชาติเนาะ
คนเฮากันบ่แซ่บมันบ่มุ่มามดอก
คำใหญ่เนี่ยคำหน่อยเนี่ยมันสลับกันไปล่ะคนเฮาเป็นกินอย่างแซ่บ
อืมเนื้อก็หวานน้ำจิ้มกับขมพอดีครับ
ขมขมตายบ่เลย
อืม เข้ากันดีครับ เนื้อก็หวานจ่วย กระเทียมกระเทียมพี่อีกกระเทียม บางทีก็ เฒ่าแล้วเขาแถวบ่ดีแหละ เฒ่าแต่แขวแต่แอวยังคือเก่าแล้วครับเด้อ
พี่น้องลูกโดดน้ำตาไหลแล้วหูเรื่องเลยเสียบ
มันมาโดนไป
สุดยอดมาก
อืม
ขออนุญาตเจน้ำตาเด้อพี่น้องเด้อ
เผ็ดอยู่
อ่า
โอ้หน่วยใหญ่ปานไหนว่าเพชรยังไรเพื่อน
ลูกโดดโดดนี่ของแท้อยู่ เผ็ดอยู่
โอ้ย
เขาจะมาแก้มเอาอยู่สวนที่สีผ้า
โอ้ยเผ็ดเผ็ด
พริกนี่พริก พริกเต็มที่กันนะ
อืม
ปลูกปลูกไว้พวกต้นดอกไว้จะกิน น้ำที่นี้ครับ หวานมาพี่
แซ่บเลย
จ่อย เป็นคนรู้ปะ
ลูกสาวครับ ให้มานั่งน้ำ
สอนการทำมาหากิน
แต่ให้กินน้ำมาได้พี่น้องมันของของดิบนะครับถ้าเราจักหน่อยต้องต้องให้กินของสุก
ตับกันนะให้กินตับดิเนี่ย
แซ่บแม่กินดีพี่น้องขออนุญาตเด้อ น้ำตาไหล
พริก
สู้ต่อครับสู้ต่อ
นี่แหละครับพริกปลูกเอง
โอ้
ธรรมชาติ หน่วยเดียวรู้เรื่องครับ กันคนไทยก็ว่าเม็ดเดียวรู้เรื่อง
วางยากันละมั้งนี่
เอ้ย
ครับนั่ง
ยอดเลย
เผ็ดอยู่ เมื่อกี้กินไปหน่วยหนึ่งกับเผ็ด
หน่วยใหญ่ปานนั้นบ่เผ็ดกับบ่า
เผ็ดเลยล่ะ
พี่กับเก็บไว้ในสวนนี่นะครับ คันมาอยู่นี่บ่ได้บ่ได้ซื้อครับ แต่บ่ได้เฮ็ดไว้ขายครับเฮ็ดแบบยังละสิบต้นยี่สิบต้น
ของแท้เขาอีหลี
บ่ได้เฮ็ดกับเขากินให้พี่ให้น้องพี่แจกพี่แจกน้อง
พริกไล่แขกพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง
เผ็ดเลยมั้ย เผ็ดอายกินกับเผ็ด
ได้ด้วยหนึ่งมันขออนุญาตเลยมันเนี่ย
เผ็ดเลยอายกินกับเผ็ด
ยังลูก
แต่ยังแสบอยู่ เอาต่อพี่น้อง
โอ้
กันน้ำได้ไหลอยากไม่กินน้ำเป็นหนูยังกะ เขามีไม่ในอีแอบแซบแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe สับตะไคร้ แล้วก็คอมเมนต์มาในอีแอบแซบว่าคันผู้ใดอยากมา อยากมาร่วมรายการจังซี่นะครับนะมาร่วมรายการจังซี่ก็ คอมเมนต์มาแต่เขาสิติดต่อกลับไปกะเขาอีเซิร์นมา
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผม คันว่าบ่สะดวกมาได้กะ เพราะว่าอีแอบแซบนี่เฮ็ด ไปไปเรื่อยๆครับเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแค่หม่องเดียวไปทั่วจังหวัดทุกจังหวัด พอดีมันเขาสิค้นถึกไว้ว่าคอมเมนต์นี้มามาจากจังหวัดใดเขาสิไปหอนเขาสิ ติดต่อแม่นบ่แม่นบ่ครับผม
นะครับ ใส่ใจทุกคอมเมนต์พี่น้องอย่างที่เห็นนะผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อย่างที่เซียวผมว่าล่ะ ถ้าอยากมานั่งกินน้ำ
อืม
คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมต้อนรับ ทุกคนเลยครับว่าสิอยากดีมีจนหรือจะไหนนะครับ
อืม
ผมต้อนรับนะครับ
นะ
กะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก่อนครับ
ครับผม
เอา มื้อนี้กะ บ่ทันอิ่มหรอกพี่น้อง <laughs>
กำลังเสียบกำลังเสียบ
กินให้พี่น้องมึงทำนี่ก่อน เพราะว่าท่านอบตเพิ่นยางมาหลายรอบแล้ว มันก็เหลืออยู่พี่น้อง สิเป็นนางกินกันฉันเพื่อนฝูงฉันพีกับน้อง แบบตอนละกันงามๆตัวนี้ก็กินให้พี่น้องมึงซ้ำนี่ก่อน ครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาแสบกับซอยจุนะครับ เดี๋ยวสิกินกันหลังกล่องนะพี่น้องก็กินให้พี่น้องมึงซ้ำนี่ก่อน ก็เอาเอาให้พี่น้องมึงซ้ำนี่
เอาย้ายมาพอดี
เอายายพอดีพอดีแม่
สวัสดีครับ
มา <laughs> ยายมาพอดีครับ มากินจุน้ำกัน
มามาเข้ากล้องแล้วหน่อย
มามานี่จุนี่ยังมีอยู่
เอา
หลังกล่องพี่น้องหลังกล่องกับสินางกินตามภาษา
กล้องเอากล้อง ถามว่ายิ้มยังน้อยเอากล้อง
นี่เอาจังหน่อยแม่เอาจังหน่อย
ให้พี่น้องเขาเห็น
นะ
ให้พี่น้องเขาเห็นให้
เอาเจ้าคันหน้าเรือยังเอาตับวะ
ให้พี่น้องเขาให้พี่น้อง
แม่เพิ่นมาพอดีครับโอ้ยดีใจหลาย
นี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศอัน
นี่นะ <laughs> จังซี่นะ
เออ
มาหา
เออเอาเอาเอาตับหรือเอาเนื้อ
มาหากันมายามกันเนาะ
เอาหยังก็ได้คือเก่า
เขาย้ายพนะเอ๊ะเขาถ่ายเขาไปเฮ็ดอีหยังเพิ่น
เอาตับเนาะ
เขาเฮ็ด
เอา
บ่ฮู้นะคนคนคนโบราณคน
จังไดล่ะยายก็อยากมาเบิ่ง
เออนั่นแหละจุจุกันจุกัน
สมัยเก่าเพิ่นบ่ฮู้ดอก
เดี๋ยว
YouTube คืออีหยังเพิ่นบ่ฮู้ดอก
แม่เรายางมาพอดีครับ
YouTube YouTube อีหยังบ่ฮู้เรื่องดอก
ให้เรากินจุน้ำ
อืม จังซี่บ่
แม่นครับแม่นแซ่บๆ
อืม อ่ะ
นี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านเฮากินจุ
อร่อย
ครับผม
กินหยังกับพี่น้องโอ้ขอบคุณ
อืม
เพิ่นมาเบิ่งงัวเพิ่น
แค่ไรแม่ เพิ่นเข้ามาในช่องให้นะครับ
กูแซ่บเหรอ
นี่แม่นี่ตั้งแต่น้อยๆก็มาเล่นเฮียนเพิ่นจังซี่ล่ะ
อืม
นานๆได้กลับบ้านก็มานี่ที่ได้อยู่บ้านล่ะตอนนี้ครับเขามาเยี่ยมมานี่ล่ะ
อืมเผ็ดอยู่ <laughs> อืมเผ็ดแน่อยู่
เพชรอยู่เนาะ <laughs> เอา
ไอ้บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ
หลังคลิปบัดนี้ที่ได้นั่งกินนั่งคุยกับพวกแม่กับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็
แซ่บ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 
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเอียบแสบคือเก่านะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคัรับ
ครับ ลงเลย คร บฝากด้วยนะครับเด้อซับตะไคร้นะ ใครก็ต้องย่ำแรงแล้วมัน